ด้านล่างคลิปตรงคำอธิบายคลิปนะครับแล้วเรามาบวกไปด้วยกันในกลุ่มครับเอาละครับทีนี้เราก็มาวิเคราะห์บอลของเราครับมาเริ่มต้นกันที่คู่ที่ 1 ด้วยฟุตบอล FA ครับอังกฤษครับเป็นคู่ระหว่างแอสตันวิลล่าทีมอันดับ 8 จากพรีเมียร์ลีกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับทีมอันดับ 1 จากพรีเมียร์ลีกครับซึ่งคู่นี้เตะกันเวลา 02:45 น.โดยราคาออกมาเป็นที่ฝั่งของทางด้านทีมเยือนลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูกด้วยกันครับโดยผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่เริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าพวกเขาสามารถเอาชนะได้ 2 เกมเสมอ 2 เกมและแพ้ 1 เกมด้วยกันส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับพวกเขาสามารถเอาชนะได้ 2 เกมเสมอ 2 เกมและแพ้ 1 เกมเช่นเดียวกันส่วนสภาพทีมวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าครับเกมล่าสุดครับพวกเขาแพ้ให้กับแมนยูมาด้วยสกอร์ 1-2 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับส่วนสภาพทีมวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะอย่างเทเซเก้ครับกับเวสลีย์2คนที่มีอาการบาดเจ็บนะครับโดยมีการคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น 4-3-3 โดยจะวางสามประสานแดนหน้าอย่างตาเอโร่ครับไคลแนนเดวิดและอันวานเอกาชีที่จะคอยล่าสกอร์คู่แข่งในวันนี้ส่วนแดนกลางจะใช้งานของจาคอบแรมซี่ครับมาเวกัสนากัมบ้าและคอนเนอร์ฮูริฮันที่จะคอยคุมจังหวะของทีมอีกทีนึงครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนลิเวอร์พูลเกมล่าสุดพวกเขาพ่ายกับเซาท์แฮมป์ตันมาด้วยสกอร์ 0-1 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันส่วนสภาพทีมวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะถึง 6 รายด้วยกันนั่นก็คือฟานไดโจโกเมสโจเอลมาติปชิมิคาร์ดครับนาบิกิเอตาและดิโก้โจตาที่มีอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามโดยมีการคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น 4-3-3 ครับโดยจะวาง 3 ประสานแดนหน้าอย่างชากิรี่มินามิโนะครับและโอริกี้ที่จะคอยล่าสกอร์คู่แข่งในวันนี้ส่วนแดนกลางจะใช้งานของครอติโจนครับอันคานตาล่าครับและออกเรตชาเบลนที่จะคอยบัญชาเกมกลางอีกทีนึงสำหรับความน่าจะเป็นสำหรับคนนี้เริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าเกมนี้พวกเขาเลือกที่จะ rotation นักเตะและต้องยอมรับว่าขุมกำลังชุดสำรองของเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าเป็นรองชัดเจนนะครับและน่าจะต้านทานความจัดจ้านของเหล่าบรรดาเกมรุกของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลที่กำลังกระหายสนามไม่ไหวแน่นอนครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนลิเวอร์พูลจะมีการ rotation นักเตะเช่นเดียวกันโดยจะพักตัวหลักเกือบทั้งทีมแต่ทว่าตัวสำรองของพวกเขาคืออะไรที่เจเกนคอปผู้จัดการทีมเตรียมไว้ซึ่งมีดีพอที่จะแทนตัวจริงได้ตลอดครับและเชื่อว่าพวกเขาคงไม่ปล่อยรายการนี้ไปแน่ดังนั้นคู่นี้เลยแนะนำให้อยู่ฝั่งของทางด้านทีมเยือนลิเวอร์พูลชนะได้แน่นอนครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ที่เราจะวิเคราะห์กันวันนี้ครับเป็นฟุตบอล FA ครับอังกฤษเช่นเดียวกันเป็นคู่ระหว่างวูฟแฮมป์ตันครับทีมอันดับ 13 จากพรีเมียร์ลีกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของคริสตัลพาเลซทีมอันดับ 14 จากพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันโดยคู่นี้เตะกันเวลาตี 02.45 นาทีโดยราคาประมาณเป็นที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านวูฟแฮมตันต่อครึ่งลูกด้วยกันครับโดยผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่เริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านวูฟแฮมตันพวกเขาสามารถเอาชนะได้ 1 เกมเสมอ 2 เกมและแพ้ 2 เกมส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดของคริสตัลพาเลซครับพวกเขาสามารถเอาชนะได้ 1 เกมเสมอ 2 เกมและแพ้ 2 เกมเช่นเดียวกันส่วนสภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ของทั้งคู่เริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านวูฟแฮมตันเกมล่าสุดพวกเขาเสมอกับไบรตันมาด้วยสกอร์ 3-3 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนสภาพทีมวันนี้จะไม่มีชื่อของทางด้านลาอูจิมิเนสครับแดเนียลโพเดนฟาร์นันโดมาเชลและจอห์นนี่กาโตที่มีอาการบาดเจ็บโดยมีการคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น 3-4-1-2 โดยจะวางคู่กองหน้าอย่างฟาบิโอซินวาจับคู่กับอาดามาตาเอโรที่จะคอยล่าสกอร์คู่แข่งในนี้และจะวางทางด้านของวิตอร์เฟเรรารับหน้าที่เป็นหน้าต่ำคอยเชื่อมเกมระหว่างแดนกลางกับแดนหน้าอีกทีนึงครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนคริสตัลพาเลซเกมล่าสุดพวกเขาสามารถเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์ 2-0 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันส่วนสภาพทีมวันนี้จะไร้เงาของทางเจฟฟี่ชุยครับคอนเนอร์วินแฮมนาธานฟอร์คุสันแกรี่เคฮิลครับมาร์ตินแครีและเวสแฮนเนซี่ครับที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดครับยังไม่หายดีโดยมีการคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น 4-4-2 โดยจะวางคู่กองหน้าอย่างวินฟิซาหาครับและบัชชูอายีที่จะคอยล่าสกอร์คู่แข่งในวันนี้ส่วนแดนกลางใช้งานของไยโรรีดาวันครับและเจมส์แมคคาที่ที่จะคอยคุมจังหวะของทีมอีกทีนึงครับสำหรับความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้เริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านวูฟแฮมตันผลงานยังคงแย่ต่อเนื่องครับไม่ชนะใครมาแล้ว 4 เกมติดแต่ทว่าเกมนี้พวกเขาเล่นในบ้านของตัวเองยังคงไว้ใจได้อยู่ครับด้วยการแพ้เพียงแค่1เกมเท่านั้นจากการลงสนามไป 7 เกมหลังสุดนะครับส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซผลงานของพวกเขาก็แย่ไม่แพ้กันครับแม้ว่าล่าสุดจะเพิ่งเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมานะครับแต่ก็เป็นการตบทีมบ๊วยของลีกเท่านั้นซึ่งมาตรฐานกับฟอร์มคู่แข่งแย่ยิ่งกว่าพวกเขาเสียอีกครับแถมสภาพทีมวันนี้ของพวกเขาครับยังคงเป็นรองอีกดังนั้นเมื่อพิจารณาจากภาพรวมต่างๆแล้วแนะนำให้อยู่ฝั่งของทางด้านทีมเจ้าบ้านวูฟแฮมตันพวกเขาเล่นเก่งในบ้านจริงๆน่าจะเก็บชัยไปได้ครับ มาต่อกันที่คู่สุดท้ายที่เราจะวิเคราะห์กันวันนี้ครับเป็นฟุตบอลบูเนสลีกาเยอรมันเป็นคู่ระหว่างกลัดบัตครับทีมอันดับ 7 ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกทีมอันดับ 1 ของตารางซึ่งคู่นี้เตะกันเวลา 02:30 นโดยราคาประมาณเป็นที่ฝั่งของทีมเยือนอย่างบาเยิร์นต่อครึ่งควบลูกด้วยกันครับโดยผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่เริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านกลัดบัตพวกเขาสามารถเอาชนะได้ 2 เกมเสมอ 2 เกมและแพ้ 1 เกมด้วยกันส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดอย่างบาเยิร์นพวกเขาสามารถเอาชนะได้ 4 เกมเสมอ1เกมและไม่แพ้ทีมใดเลยครับ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ของทั้งคู่ เริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านอย่างกลัดบัค พวกเขาสามารถเอาชนะได้ 2 เกมเสมอ 2 เกม และแพ้ 1 เกม ส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างบาเยิร์นพวกเขาสามารถเอาชนะได้ 4 เกมเสมอ 1 เกม และไม่แพ้ทีมใดเลยครับ ส่วนสภาพทีมวันนี้ของทั้งคู่ เริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านกลัดบัคครับ เกมล่าสุดพวกเขาสามารถเอาชนะอาร์มีเนียมาด้วยสกอร์ 1-0 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนสภาพทีมจะไม่มีชื่อของทางด้านมาคัตตุรามครับแนวรุกที่ติดทดแบนหมดสิทธิ์ลงสนามส่วนแข้งบาดเจ็บก็มีเพียงแค่รายเดียวเท่านั้น นั่นก็คือลาซาโลหมดสิทธิ์ลงสนามเช่นเดียวกัน โดยมีการคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น 4-2-3-1 โดยจะวางกองหน้าเป้าอย่างเบรลเอมโบโรครับที่จะคอยล่าสกอร์คู่แข่งในนี้ และจะวาง3ประสานกลางลูกอย่างอาลาซาเน่เพรอัลครับลาสตินเดนและโจนัสฮอปมันที่จะคอย support อยู่ด้านหลังอีกทีนึงครับ ส่วนฝั่งของทางด้านทีมเยือนอย่างบาเยิร์นเกมล่าสุดพวกเขาสามารถเอาชนะไมนซ์มาด้วยสกอร์ 5-2 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันส่วนสภาพทีมวันนี้ พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานของนิอองชูเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บ โดยมีการคาดการณ์ว่าเกมนี้พวกเขาจะวางแผนมาในระบบการเล่น 4-2-3-1 โดยจะวางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับรับหน้าที่เป็นหน้าเป้าครับคอยล่าสกอร์คู่แข่งแนวนี้ และจะวางสามประสานกลางรูปอย่างเซอร์นาบรีครับโทมัสมูเลอร์และคิงลี่โกมองที่จะคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังอีกทีนึงสำหรับความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้เริ่มต้นกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านกลัดบัคครับแม้ว่าเกมล่าสุดในลีกพวกเขาจะสามารถเก็บชัยมาได้ครับแต่ทว่าผลงานในลีกก่อนหน้านั้นก็คือแย่สุดๆครับไม่ชนะใครมาแล้ว 4 เกมติดขณะที่ทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกฟอร์มกำลังดุดันเก็บชัยมาได้ 3 เกมติดครับโดยเฉพาะนัดล่าสุดที่โดนไมนซ์นำก่อน 2-0 ก่อนที่จะพลิกนรกกลับมาแซงชนะ 5-2 ได้สำเร็จครับฟอร์มกำลังฮึกเหิมเป็นอย่างมาก ดังนั้นด้วยฟอร์มที่แตกต่างกันขณะนี้ครับใส่ทีมเยือนอย่างบาเยิร์นไม่มีผิดหวังครับขอสรุปทีเด็ด 3 ตัวที่เราวิเคราะห์กันไปวันนี้ครับก็จะมีตัวที่ 1 เป็นลิเวอร์พูลตัวที่ 2 เป็นวูฟแฮมตันและตัวสุดท้ายเป็นทางด้านบาเยิร์นมิวนิกส่วนใครที่อยากจะได้บอลเต็งแบบวันละตัวเน้นๆระดับความมั่นใจ 80-90% ครับซึ่งจะมีแจกกันฟรีในกลุ่มราย VIP ส่วนใครที่อยากจะได้ทีเด็ดนี้สามารถแอปตามลิงก์ไลน์ที่เราลงไว้ด้านล่างคลิปตรงคำอธิบายคลิปได้เลยนะครับแล้วเรามาบวกไปด้วยกันในกลุ่มครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนทันทีนะครับขอบคุณครับ